คนที่เป็น ผู้สนับสนุนทรัมป์นะครับอย่างเข้มแข็งยาวนาน แล้วก็เรียกได้ว่าเทหมดหน้าตักให้กับทรัมป์เลยนะครับ ก็คือคุณ Elon Musk ครับ เรามาดูกันหน่อยว่าคุณ Elon Musk จะได้อะไรบ้าง ถ้าเกิดว่าโดนัลด์ทรัมป์นะครับได้เป็นประธานาธิบดีคือได้เป็นแน่ๆนะแต่ส่วน Elon Musk จะเป็นอะไรบ้างนะครับ ก็มีการจับตาครับเพราะว่าที่ผ่านมา Elon Musk เนี่ยนะครับถือว่าเป็นคนที่มีอิทธิพลมากในแคมเปญการหาเสียงนี้ ในคืนวันที่เลือกตั้งเนี่ย Elon Musk นะครับก็ไปนั่งฟังการนับคะแนน แล้วก็การประกาศชัยชนะของโดนัลด์ทรัมป์ด้วยนะครับ ตลาดก็จับตาว่า Elon Musk นะครับจะมีอิทธิพลเรื่องของเศรษฐกิจ แล้วก็เรื่องของเทคโนโลยีในสมัยนี้นะครับ โดย ในหลายเวทีครับโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยกล่าวยกย่องความสำเร็จของ Elon Musk นะครับแล้วก็เป็นคนที่มีส่วนสำคัญที่จะพัฒนาเรื่องของเทคโนโลยีอวกาศยานของสหรัฐอเมริกา มัสก์ให้การสนับสนุนทรัมป์นะครับมาโดยตลอดตั้งแต่ที่มีการลอบสังหารที่เมืองบัตเลอร์นะครับแล้วก็มีการบริจาคเงินมากกว่า 119 ล้านเหรียญนะครับเพื่อจัดตั้งซูเปอร์แพคโดยมีเป้าหมายสนับสนุนแคมเปญการเลือกตั้งของทรัมป์ให้กลับเข้ามาสู่ทำเนียบขาวอีกครั้ง แล้วก็ในโซเชียลมีเดียนะครับ Elon Musk ก็ทำทุกอย่างเลยครับเพื่อที่จะสนับสนุนให้ทรัมป์นะครับได้เป็นผู้นำในครั้งนี้ แล้วก็เป็นไปตามที่เขาฝันไว้นะครับสุดท้ายทรัมป์ก็ได้รับชัยชนะในการเลือกตั้งครับมีการพูดถึงนะครับกระทรวงหรือว่าหน่วยงานต่างๆ ว่าจะเกิดขึ้นในรอบนี้ครับโดยมัสก์อ้างถึงความพยายามนะครับว่าจะมีการตั้งกระทรวงประสิทธิภาพของรัฐบาล อันนี้เนี่ยผมอาจจะมองว่าเป็นมีมนะหรือว่าเป็นการพูดออกมาสนุกๆไม่ได้มีความจริงจัง เพราะถ้าเกิดไปดูชื่อกระทรวงนี้เนี่ยชื่อภาษาอังกฤษคือ Department of Government Efficiency ตัวย่อคือ DOGE ครับ DOGE เนี่ยมันไปคล้องกับชื่อของเหรียญ
Dogecoin เลยนะ <chuckles>
Dogecoin ฮะซึ่งเป็นเหรียญมีมเหรียญดิจิตอลนะครับที่ Elon Musk ก็เป็นผู้สนับสนุน เพราะฉะนั้นเนี่ยคนก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นการพูดขำๆพูดเล่นๆเป็นมีมเฉยๆนะว่าถ้าเกิดทรัมป์ได้เนี่ยจะมีการตั้งกระทรวง DOGE ขึ้นมาครับ แล้วก็สิ่งที่ดูจะจริงจังหน่อยนะครับก็คือเรื่องของผลประโยชน์ที่จะได้จากการทำธุรกิจครับเพราะคุณ Elon Musk เป็นเจ้าของ SpaceX ซึ่งเป็นผู้นำธุรกิจการขนส่งดาวเทียมของรัฐบาลอยู่แล้ว แล้วก็เชื่อนะครับว่าถ้าเกิดว่าคุณทรัมป์มีการเข้าไปดูแลเศรษฐกิจเนี่ยก็จะ ตัดสินใจนโยบายต่างๆที่ ส่งผลดีต่อ SpaceX นะครับ นอกจากนี้นะครับก็มีเรื่องของ Tesla ด้วยครับ Tesla เนี่ยก็แน่นอนนะเป็นธุรกิจของ Elon Musk นะครับรัฐบาลสหรัฐอาจจะออกกฎระเบียบต่างๆก็ได้ที่จะเข้าไปเอื้อประโยชน์กับอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าของสหรัฐอย่าง Tesla นะครับรัฐบาลก็เคยทรัมป์ก็เคยบอกนะครับว่าจะเข้าไปดูเรื่องของกฎระเบียบให้มีต้นทุนหรือว่าสนับสนุนการทำธุรกิจของ Tesla โดยเมื่อเดือนที่ผ่านมาเนี่ยหน่วยงานของสหรัฐนะครับที่รับผิดชอบเรื่องของการควบคุมความปลอดภัยบนท้องถนนเนี่ยก็เพิ่งจะมีการเปิดเผยนะครับว่ากำลังตรวจสอบระบบซอฟต์แวร์ขับเคลื่อนอัตโนมัติของ Tesla ซึ่งก็มี คนกังวลว่าระบบนี้จะปลอดภัยหรือเปล่าแต่พอ Elon Musk ออกมาสนับสนุนทรัมป์แล้วก็ทรัมป์ได้รับชัยชนะเนี่ยก็มีคนเชื่อนะครับว่าไอ้เรื่องการตรวจสอบอะไรเนี่ยมันจะผ่านไปได้อย่างราบรื่นไม่เหมือนสมัยกับประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับคุณ Elon Musk ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นว่าเป็นคนที่เรียกได้ว่าเนื้อหอมนะครับแล้วก็เข้ามามีอิทธิพลในรัฐบาลของคุณโดนัลด์ทรัมป์ในสมัยที่2ค่อนข้างจะแน่นอนเพราะว่าจุดยืนเนี่ยชัดเจนมากแล้วก็เป็นคนที่อยู่บนเวทีนะครับปรากฏตัวในอีเวนต์สำคัญสำคัญของการเลือกตั้งครั้งนี้ด้วยเพราะฉะนั้นนะครับจับตาให้ดี Elon Musk เมื่อคืนนี้หุ้นเทสลาบวกต่อวันก่อนหน้าที่ทราบผลการประชุมกันก็บวกขึ้นไป 14% นะครับก็ถือว่าเป็นคนที่จะต้องจับตาดูมากๆที่เราจะเห็นข่าวเขาบ่อยขึ้นในอีก4ปีนับจากนี้ไปอย่างแน่นอนครับพี่เจษ
ครับผมก็เรียกว่า อีลอนนะเขาซื้อ Twitter มานะ 40,000 ล้านดอลลาร์ครั้งนี้ใช้คุ้มแล้วนะครับเพราะว่า ถ้าได้ติดตามกันใน Twitter นะไม่รู้คุณผู้ชมมีใครติดตามหรือเปล่านะช่วง24ชั่วโมงในช่วงเลือกตั้งนี่โอ้โห มีแต่กระพือไปที่ทรัมป์อย่างเดียวเลยคุณกัมมาลาแฮร์ริสทวิตเนี่ยคนดูน้อยมากๆเลยไม่รู้ว่ามีการปิดกั้นการมองเห็นหรืออะไรหรือเปล่านะครับโดยที่คุณอีลอนเนี่ยเขาทำถึงขนาดว่า เขามีการ ในช่วง ก่อนมาเลือกตั้งมีการรณรงค์นะรณรงค์ให้คนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง แล้วก็ใครมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งแจกเงินมีการแจกเงินไปเป็นล้านเหรียญสหรัฐเลยนะคุณปั๊บคือจะถามว่าซื้อเสียงไหมก็ไม่ใช่นะเขาบอกว่าเขาไม่ได้รณรงค์ให้เลือกรีพับลิกัน เขารณรงค์ให้คนออกมาเลือกตั้ง แต่คนก็รู้อยู่แล้วว่ามัสเชียร์ใครนึกออกไหมมัน สุดท้ายนะผู้พิพากษาตัดสินว่าไม่ผิดเนี่ยอะไรแบบนี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้น แน่นอนนะแล้วก็ การตอบแทนกันเนี่ยมีแน่นอนนะครับทุกคนก็ทราบดีว่าคุณทรัมป์เขาเป็นสไตล์ยังไงนะแม้กระทั่ง TikTok ที่บอกว่าก่อนหน้านี้จะมีการแบนตอนนี้ก็ไม่แบนแล้วนะ เพราะว่า เขามีเส้นสายกันอยู่กับคุณโดนัลด์ทรัมป์นะครับหรือว่า Elon Musk เนี่ยเขาทำหลายๆอย่างที่ต้องเกี่ยวข้องกับการอนุญาตของรัฐบาลไม่ว่าจะเป็น SpaceX ที่เกี่ยวกับดาวเทียมนะไปจนถึง Robo Taxi นะที่บอกว่ายังติดกฎระเบียบเงื่อนไขต่างๆของรัฐบาลเนี่ยต่างๆเหล่านี้น่าจะได้รับการผลักดันได้รับการ support ออกมาแน่นอนนะครับเรียกได้ว่า สำหรับคุณอีลอนก็ทั้งเป็นความมันในตัวเขาแล้วก็เป็นการ ลงทุนไปในตัวนะครับผมมองแบบนั้นเลยนะครับ
ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรายการข่าวเช้า Morning Brief ครับ
เพื่อไม่ให้ทุกคนพลาดข่าวสารการลงทุนนะครับ แล้วก็เป็นการให้กำลังใจทีมงานต้องทำยังไงฮะคุณเจษฮะ
ฝากช่วยกันกด Subscribe ช่องทาง Finnomena ทาง YouTube เพื่อให้ความฝัน 1 ล้าน Subscriber เราเป็นจริง จะให้ดีกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดโอกาสสำคัญ
พบกันนะครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ 8:05 น.รายการ Morning Brief กับพวกเราทุกคนครับ
เพราะพวกเรา Finnomena
มองขาดทุกโอกาสการลงทุน
มองขาดทุกโอกาสการลงทุน